โร ปกติวันนี้เป็นวันเริ่มต้น ทำบุญอุทิศแก่ ท่านบรี อุทิศแก่ท่านเจ้าคุณเทพบุรี นี่แก่จันทอง แต่ก่อนนั้น จะมี องค์เดียวบรี เรียกว่า ท่านเป็นผู้ที่ เดินธุดงค์ หลายแห่งจนถึงจังหวัดจันทบุรี เป็นลูกศิษย์ของมัน จากนั้น ได้เดินทางมากรุงเทพ จนนั่งเรียกศรัทธาคนได้ เรียกว่า ได้สามารถทำให้ พระผู้ใหญ่ในกรุงเทพศรัทธา เรื่องภาวนา เมื่อ เจ้าของที่นี่ศรัทธาแล้ว ที่มนวนขึ้นมารับ ถวายสถานที่นี้ เรียกว่า เมืองไม่ขาว เป็นเรื่องของ ที่ดินก็ต่ำลง เป็นเรื่องของ ป่าสมัยป่ากงกลาง ต้นกกต้นอะไร กว่าจะเป็นนี่เราอยู่ทุกวันนี้ได้นี่ ก็พัฒนามาเรื่อยๆจาก ที่พักเป็นกระต๊อบเป็นกระท่อม นั่งเป็นตึกเป็น กุฏิแข็งแรงมั่นคง นั่นแสดงว่า เรื่องของแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้น เมื่อเจริญขึ้นแล้วแสดงว่า ผู้อยู่ ก็ร่วมกัน ศึกษาธรรมธรรม การ ชี้แจงเรื่องธรรมให้แก่ผู้ศรัทธา ให้เห็นว่าพุทธานี้ เป็นคำสอนที่ทำให้เรามีความสุขทั้งโลกนี้โลกหน้า เรื่องโลกเดียวนี้ทั้งโลกเขา อบรมมาอยู่แล้ว ใครมีความรู้ความสามารถมากิน แต่ว่าเรื่องนอกโลก ไม่ค่อยมีคน ที่จะเชื่อถือ มากมายเท่าไหร่ ก็มุ่งเรียงแค่ ความรู้สามารถทำหากินทำรวยโลกนี้ แต่ช่วงนี้ว่า ยังมีศาสนาทั้งหลาย ที่สั่งสอนในเรื่องของ นรกสวรรค์ ถึงถังเทวดา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการอ้อนวอน ให้เทพเจ้าช่วยเหลือ บรรดลบันดาลต่างๆแต่พระเจ้าตรัสรู้แล้วจึงทราบได้ว่า แต่ละคนนั้น พอถึงขั้นที่เป็น ผู้มีบุญหนักทางใจแล้ว ต้องสร้างความดีต่อเนื่อง ถ้ามีการทำบาปต่อ อาจตกต่ำไปอีก ก็ขึ้นของต่ำนี้ แต่ผู้ที่ ไม่ทำความดีทุกชาติทุกชาติอย่างพระเจ้าเป็นต้นแล้ว ลงท้ายทั้งถึงขั้น ตรัสรู้โดยชอบ ทุกชาติกล่าวได้ว่าโอ้คนเรานี้ กว่าถึงวันนี้ ได้ผ่านโลกชาติก่อนมาเป็นมาก คนธรรมะสามัญก็จะมีชั้นหน้าต่อไป พระเจ้าของเรา เมื่อเป็นแก่กล้าท่านภาวนาแล้ว จึงสามารถที่จะ สมบูรณ์ด้วยพระองค์แปด ละกิเลสตัณหาเช่น จึงตรัสรู้ ตรัสรู้แล้ว แทนสวยความสุขเลยพระองค์เอง ก็รู้ว่าคนในโลกนี้ ยังไม่รู้เรื่องของความจริงของชีวิต คนขาดให้อยู่กินอย่างเดียว พลาดพลั้งแล้วไปลงหน้าขาดเป็นมูล พระองค์จึงทรงประกาศศาสนา ให้ทราบว่าเรื่องของการ ให้ทานก็ดีทานที่ภาวนาดี เป็นการพัฒนาจิตของแต่ละคนแต่ละคนให้สูงขึ้น ธรรมดาคนเรานั้นเหมือนน้ำลงต่ำ โลภมากโกรธมากหลงอะไรของธรรมดา แต่การสอนคนให้ทำทานศีลภาวนานี้ เป็นการทวนกระแส ทางโลก คนอย่างสูงได้ก็ต้องทวน หนักเอาเบาโทษ ทางธรรมะเหมือนกัน คนงานจิตใจโลกสูงได้ก็ต้องทวนกระแส ให้ทานนั้นภาวนามากขึ้น เมื่อเรามาถึงวันนี้แล้ว ก็คิดถึงหมู่อาจารย์ เรียกรูปยอดเป็น ท่านพ่อลีบ้าง บุญเทพบรีบ้างอย่างทองบ้าง คือถือว่า เป็นผู้รับช่วงของแต่ละยุคแต่ละสมัย เรื่องแต่ละท่านแต่ละองค์ก็จะทำประโยชน์กับวัตถุเรา มากบ้างน้อยบ้าง ด้านใดด้านหนึ่ง ยุคนี้เป็นเรื่องของมัธยมเรือน ก็แนะนำให้เรื่องขยายวัด พ่อธรรมะดิยะ มีศรัทธาช่วยซื้อที่ดินขยายไปหลายแปลงแล้ว ก็แต่ละองค์ก็ทำประโยชน์อย่างนี้ละก็สืบต่อกันมา เราก็เป็นผู้เผยแผ่ชี้แจงแนะนำให้เข้าใจว่า เรื่องของคนเรา จะทางโลกนี้ทางธรรมะก็ดี เหมือนน้ำไหลลงต่ำ การจะทำให้น้ำขึ้นสูงได้นั้น จึงต้องมี ทำนบกั้นบ้าง มีเรื่องของเครื่องสูบน้ำบ้าง มีการ กักน้ำไว้ให้หนึ่งหนึ่ง นั้นเมื่อเราศรัทธามาทำบุญทานนี้แล้วก็ถือว่า ได้ บุญกุศลคุ้มกับที่เราเสียเวลามา อีกอย่างหนึ่ง เมื่อ เรื่องทุกอย่าง มันก็เป็นนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อรักษาตัวดีแล้ว เรื่องเหตุการณ์นิจจังโลกร้ายก็ตาม มันก็ผ่านพ้นไป ด้วยการป้องกันแก้ไขของเรา ด้วยบุญกุศลคุ้มครอง นั่นก็ถือว่า ได้ใกล้ชิดยิ่งกับคนไม่สนใจธรรมะธรรมโม ยะถาวาริวัง